อ๊บอบคอยคอยเลียนลอเอึบปีปันลงมาลงมาพู่นพ่นี่ขื้นรึเนี่าขาพูดนี่ซุกหรือคืนรถนี่ สบายดีและสวัสดีพี่น้องเนาะเอา้าพี่น้องเอ้ยต่อนเนื่องจากชิดนั้นเพื่น้องฝนปะฝนตกฝนด,ดินบบบนี้พี่น้องเอ้ยอพดีมาเนี่ยอนั่งนี่ยพี่น้งนนองเอ้ยเนาะไปมุกหรือว่าบไปตรวจตูออ้อันลรห้องหมอเวียดก้อนพี่น้องเอ้ยอ้อฝนผ่าอากาศเนาะสบายดีละ่ะสดีดีฝนมามากับฝนเนาะเจ้านี่ สบายดี่สบายดีอ้าพี่องเลยบังน้ำกันบัดเนี่ยรับมปเล่ข่อยเนาะมามาพี่องเลยเตรียมพร้อมบัดเนาะ นลาโออโอเคนะโอเคมากระพนประโยชน์ไปเนาะมากระพุนสามคนหรอกจ้าไอชองจ้าวองจ้าวชองลุงอ่าเดวที่นี่ได้เลยมันมันมันมจะเกิดไปไปมุกยู่แต่ไปแต่ลุงไง มีเงื่อนไฟโต้บัวนาไฟไปเลยอาการเดียวกันเลยอันเดียวกันเนาะก่อนเห็นมันใหญ่นี่ได้หักมาใหญ่นั่งมอนนาใหญ่บาดเดียวเลยมันมีภาวะนี้มตับเดิมนะคือว่าเป็นเรื้องอกช่เนค้าพวกนี้บวมพี่น้องไอ้ทองเพิ่งกับป้าต้องายป้าอไรนั้นปกติปกติเลยตปกติที่ทำลาย้ นี่แต่เขาคุยกับ่าเตียงว่าจะให้ไปเล่าเหียก่อนถ้าเพิ่นบอหับเลยเขาจังขามุกแล้วก็ไปเอาไอ้เขียวมาเลยไม่ใช่ก็ไอ้เขียวชิบอกเปรียนกันไปไปทับนะไปหับอ่าจะรับกันแตแต่มีเงินอยู่สามหมื่นบาทตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ตรงนี้เราบูดมีบัตรอย่างเลย

จะต้องได้เ right. okay, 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 like. okay, ี oh, cool. ่ยมาต่อ hmm. ถ้าได้ไปทสวก็เห็นบัดเท้ากันอยู่หลายเห็นใคเห็นไปบางอันได้เอาไปวดเห็นวัตเ้าอยู่จนจนท่าออกเหัรอ๋อัดัดคนป่วยเนาะโอเคโอเเห็นบัดคนป่วยอะไปได้เยนี่เยเออได้เยได้เล้บ่ไทใกล้อเอยเอไทใกล้ได้รอย้เห็นหมเห็นัเา

มากับผ้ากับผลเนาะโอ้เจ้าน้องเขากับตากผลพี่น้องกับสู้ๆเนาะทันทีมันกูไห้เขาตอนนี้กันพี่น้องเลยเป็นตบฝนดินเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมฝนก็ไม่ได้เป็นใจเลยพี่น้องเลยเนาะเอาเกลือทักได้บ้างนะ ทึงเลยคุณน้องเยเพีคนได้ตกตอนนี้เราเทเนะฮะง่ายเตียงขึ่นเนาะได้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 ง่ายเตียงกันง่ายเตียงบอกง่ายเตียงขนง่ายง่ายเตียงขนอะ up u บ up วงควางขึ้นเนาะคนได้ผมเป็นใจเถอะังว่างเลยจุดห้าบเตียงมาเตียงนะไปได้ชิมาดิฮะจบเตียงอยู่ได้ิมาดเอโอ้าเบอรลบอไ้วสิบปบาบ้น ด้วยกัด้วยด้วยมาใจสะดวกนึงเนาะเล็บ่ยกได้บบ่บ่อาใส่บ่บ่นั่งทายใส่บ่บ่แล้วนอนนอนเถ่อนดิ๊นอนเลยนอนเถอนนอนตะแค

ผมคนก็เริ่มยุดได้ละอโอ้ตามน้องนี้ก็ได้บ่ค่อยๆ รถหม่เราเ็นมติ๊กเกอร์เป็นรถาไทยแบบเรันเลยในข้างแถวนะไปเนี่ยไม่นอยติ๊เกอร์อยู่หลักต้้รถทั้ันครับเตมพี่น้องเลยตั้งอกตั้งใจเรอยเลยโยคาผาเลย

ไปเลยไดเโยดยพื okay, ้่ะที่แดงอ่ะีดงวเสียโงไง้้นเกทองเราสินะโอเคปะปะออกมามาบัตโอเคเอออกมาเลย Mày mang đây Hấp Ông Mai nó khi nào kèm tô là bắn này Khói lửa khói đưa. ฮับขอเด้อฮออปปโอเคีเจบอลี่ประจานกับอเทียงก็รอดทั้งเียงบอลบอกแต่บอลลี่ินะอ้เป็นยังไง นี่เดยวสิไปทางเล่าเบียอก่อนน,อน้อยเนาะไปจังหวะเพื่นไปจะคนไปสคนาใ่แม่กะไปสองคนใช่เนาะไปสองคนไปองเลยจังหวะกันเนาะตนเล่าเรื่ในทีุดไปสัน รสขนาดยังไ่เล้งไอ้เนาะโอ้ต้องใส่ติกเกอร์อ๋อต้องใส่ใส่ทิกเกอร์อีกเนาะตอ๊กระติ๊บแดงเ้าเนอ้อมหลดสีพันกวบาทแล้วปวดเกิดปม่ได้ไปชิโนนี่ได้เด้อตัวชิโนบอแมน เรา้าสปดเางนเดือนอการสมาเลยแมนเอาไปที่ตะงไปเจอกันที่พุเนาะป้าไปเล็กนะทีทางกาดไปเหนเนาะอันบริเ่ไปน้ำบ่รถเต็มเลยเด้ไปงานไปนหน้าทีมงานมันเต็มเลยไปน้ำไดบ่บ่อันน่ะก็ชุเจ้านะสิบริโไปน้ำกันบ่ถามมูกนไปยุอ่ขับไปกบไปน้ำหลังเด้อไปขับไปแล้วไปน้ำหลังเด้อโดยโดสบายดีสบายดีเนาะ Ừ, Đi <laughs> <laughs> đoạn rồi này, <laughs> à... À, đa, đa, đoạn <laughs> này thang bật sợ lột này Nó Xe lên rồi Xe này, nữa. này phải đường lên anh này thang, này thang Thang bật thay Thang bật thay, đoạn này bật hết khá đâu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  mấy ông ơi hết ันปัน,ปนออกมาลุธพุพุนี่คือ,อลื้ปอนขับพุ้นี่สูกหรือืนรถนี่เด้อเอออเอออเออออเออเออเออนอเอเอเออเออออออเออเอออออเอเ มัน, 10, น αι, 10, มื่นเลยมื่นเป็นไปได้บอกเขามากอีกกลัวท้งนีเออเออปะปะปะดบไม่้เลยอกับเจลลายไม่พอยกับเจลายโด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 ยเอาไปดองไงแม่ก็พอเอาฟันไปไปทนีทนก่อนท้งว่ากันแล้วก็ขามานั่นกับพื่นที่ขามก ยกตีใจน้ฉเนาะมีว่าให้พ้นไปังเสือสุด่มนยามเโดยมังเถ่อบุญพ่นนึงนี่ลองเลยโดยพระา้ันใหััลงคเลยเอไปลองเลยนแรกไม่้อง่อยขายดีเย่ยบ้านี่

นี่กันมันยอนเะไม่ไรเนาะก็สียงเอใชใช่ได้วมเสียงกับมารุดเอาไว้รุดไม่ใช่รเท่าแหละเออเออเอาไปกินก็ทำไงไรเราจลไรไรเพราะเ้วเข้าเป็นยังเงืเลยและ ขับใจเล้อขับใจเล้อดอยดอยดอยเอาอพี่น้องเลยโอ้พ่าผลกระเท้าเป็นใจเนาะเอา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 โอเคสัตพี่น้องเลยมีแต่ปัญญาอักสรขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนเนาะพี่น้องเลยผลตกโอ้ยจังแมนโบเป็นผ้าเป็นใจเนาะผลกระได้พี่น้องเลยเนาะเมื่อยดิอันมันจะไปอันแค่นี้เบียดก้อนประชันพี่น้องเลยเชิงอ่าไปตรวจเบิ้งอยู่มุกเนาะพี่น้องงบ ประมาณพึ่งก็มี3มัมเมอร์นี่ะพี่น้องไปเอาลาบนะพี่น้องเป็นอะไรก็ขอให้เพิ่นอนได้รับข่าวดีนะเนาะเอาไปก่อนนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ดาพี่น้องน้องเพียงแค่นี้เนาะสบายดี